ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะ พาผู้ชมทางบ้านมาเดินตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ ดูค่ะ ว้าว โอ้โห ดูค่ะดู ตลาดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ จะมีทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดจะเริ่มกันตั้งแต่ตี 4เลยนะคะตี 4แล้วก็ไปวายอีกทีก็ประมาณ 11 โมงเช้าค่ะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ อาหารการกินบอกเลยว่าถ้าคุณมาที่นี่นะ โอ้โห ห้างอายค่ะ ผู้ชมค่ะ มีทุกอย่างเลย ด้านนี้ก็จะมีเสื้อผ้ามี gift shop และตรงข้ามค่ะ ตรงข้ามผู้ชมค่ะ ตรงข้ามไปด้านนู้นค่ะ ฝั่งถนนฝั่งนู้นก็จะขายสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆค่ะ เป็นสินค้ามือสองแล้วก็เสื้อผ้าใหม่ พวก gift shop อะไหล่รถยนต์มีครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วที่นี่นะคะจะมีรถเมล์วิ่งเข้ามาถึงด้วยนะคะ ที่เราพาผู้ชมอยู่นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นหน้าโรงพยาบาลสามพรานนะคะ หน้าโรงพยาบาลสามพรานค่ะ ตรงนี้ก็คืออยู่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ พาผู้ชมทางบ้านมาเดินตลาดนัดแบกดินค่ะ ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ แล้วก็ตลาดนี้นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ว้าว เรือรบลำใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ผู้ชมค่ะ นี่เป็นเรือรบนะ ต่อเต่า 96 เราจะพาผู้ชมมาดูด้านนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ เป็นแม่น้ำท่าจีนค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดไร่ขิงนะคะ ถ้าผู้ชมทางบ้านค่ะ มาไหว้พระนะคะ จอดรถฝั่งวัดนะคะ หน้าวัดนะคะ แล้วก็จะมีเรือบริการค่ะ มีเรือเห็นไหมคะ มีเรือลำใหญ่ ๆ มีเรือบริการพาผู้ชมทางบ้าน ข้ามแม่น้ำมาฝั่งนี้มาเดินตลาดนัดกัน แล้วพอคุณเดินตลาดนัดซื้อของเสร็จ คุณก็นั่งเรือข้ามกลับไปไหว้พระ ขับรถกลับบ้าน บรรยากาศดีมากเลยค่ะเราพาผู้ชมทางบ้านมาช่วงเช้านะคะมาตอนเช้าเห็นไหมคะ ดูเรือรบสิ ว้าว เจ้าพระคุณค่ะ ต่อเต่า96ไม่ได้ใบหวยนะ ไม่ได้ใบหวยนะคะดูค่ะดู โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมนะคะเข้าไปเดินในตลาดนะว่ามีอะไรขายบ้างแต่บอกเลยว่าคุณอยากกินอะไรคุณอยากได้อะไรคุณมาเถอะแล้วอีกอย่างนะอำเภอสามพรานค่ะก็ยังมี พื้นที่การเกษตรอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะการปลูกผักผลไม้แล้วก็ผักผลไม้ที่นี่ค่ะส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเก็บมาขายเองจากสวนนะคะไม่สดจากสวนค่ะอาทิตย์หนึ่งมีหนึ่งนัดนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขามีอะไรขายบ้างค่ะ ว้าวสุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะผู้ชมค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีของทะเล เห็นไหมคะมีรถเพราะตรงนี้นะคะอยู่ใกล้มหาชัยนะก็จะมีของทะเลสดๆมาวางจำหน่าย บอกเลยว่าตลาดนี้ผักผลไม้นะจากสวนชาวไร่ชาวสวนนำมาวางจำหน่ายเองเห็นไหมคะเนี่ย
ปลาที่เอามาวันนั้น
เก็บจากสวนเลยดูตะไคร้ค่ะ เนี่ยยอดฟักทอง ยอดแค สะเดาก็มีเห็นไหมคะสะเดาก็มีไหม ดูค่ะดูแล้วมีกระถินแกะด้วยเนี่ยเอาไปตำส้มตำแล้วก็โรยหน้าจานเห็นไหมคะ ว้าว โห คนเยอะนะคะ นี่เรามาก็7 โมงเช้านะคะเรามาถึงตลาด7 โมงเช้าค่ะดูค่ะสินค้าอาหารการกินของสดของทะเล กุ้งหอยปูปลามีครบหมดเลยนะคะ ร้านนี้ก็จำหน่ายพวงมาลัย ผู้ชมค่ะวันนี้เราพาผู้ชมมาอยู่ที่ ตลาดนัดบายกระดินนะคะตลาดนัดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะริมแม่น้ำท่าจีนอยู่ ตรงข้ามกับ วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ คนเยอะมาก
ไปดูที่นับ
เห็นไหมคะเรือรบด้านโน้นเมื่อกี้เราพาผู้ชมอยู่ด้านโน้นนะ แล้วเราก็เดินเข้ามาในตลาดค่ะ นี่ดูสิคะอย่างที่เราบอกค่ะเป็นผักจากชาวบ้านเก็บจากสวนมาวางจำหน่ายเองเห็นไหมกะเพราใบเล็กๆกะเพราแดงใบเล็กๆอย่างเงี้ย ฉุนมากเลยเนี่ยผัดกะเพราอร่อยมากค่ะเนี่ย โอ้โห ส่วนด้านนี้จะเป็นหอยแมงภู่หอยแมงภู่กิโลละ40 บาทค่ะตัวใหญ่ๆแล้วก็หอยลายหอยลายนี้จัดเป็นถุงแล้วนะคะ40 บาทตัวใหญ่ๆค่ะ ค่ะ ส่วนร้านนี้จำหน่ายมีดผา ชนิดต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัด แล้วก็จะมีดอกอัญชันมีดอกอัญชัน อบแห้งตากแห้งมาวางจำหน่ายด้วยถุงละ10 บาท อ๋อ อันนี้เอาไปต้มชงดื่มใช่ไหมคะ ดอกอัญชัน เห็นไหมคะ10 บาท นี่ก็จะมีข้าวต้มมัดมีขนมเทียนแล้วก็มีขนมต้มค่ะมีขนมใส่ไส้ค่ะ ดู ขนมกล้วยฟักทอง นี่นะคะขนมใส่ไส้3 ห่อ 3 ห่อ10 บาทค่ะ ว้าว มีข้าวโพด เนี่ยชอบมากเลยค่ะชอบผักค่ะผู้ชมค่ะชอบผักอย่างที่บอกค่ะ อำเภอสามพรานพื้นที่การเกษตรยังมีอยู่ให้เห็นอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วก็ คุณยายอายุเยอะๆมานั่งจำหน่ายสินค้าผักบุ้งยอดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผักกระเฉดอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะใหม่สดจากสวนเลยนะผักปลอดสาร เนี่ย แบบชาวบ้านเก็บมาวางจำหน่ายเองใบแมงลัก ค่ะตะไคร้ ข่านี่ไม่ผ่านการล้างสารนะคะเขาก็จะดำๆแบบนี้แต่ตามท้องตลาดตามตลาดใหญ่ๆอ่ะที่ขาวๆคือผ่านการล้างสารนะคะ ดูตรงนี้ค่ะว้าว โดนัททอดไส้จุกๆเลยค่ะไส้จุกๆเลยว้าวมีบอนสีจำหน่ายด้วย โอ้โหมีบอนสีมาวางจำหน่ายด้วย มีโกศลนกน้อย มีโกศลมีนกน้อยอันนี้ อย่างอินเดียมีทั้งด่างแล้วก็ไม่ด่าง มีบอนสี บอนสี บอนสีอย่างเงี้ย อันนี้รวยล้นฟ้าใช่ไหมคะอย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ลุงวันนี้เท่าไหร่
100 บาท นี่จตุรเทพ เศรษฐีเงินล้านจตุรเทพพรหมพิมานอัปสรสวรรค์ ชินบัญชร อันนี้ สาวนครชัยศรี ธาตุบางแก้ว ว้าว
เขาเรียกอะไรนั่นธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว
ร้อยเดียว
100 บาท
อันนี้ดารานพรัตน์
ถูกแล้วค่ะตอนนี้ถูกแล้วถูกแล้วแล้วไม้สวยๆนะ ค่ะ ดูดารานพรัตน์สวยมากแล้วดารานพรัตน์เปิดราคา100
ร้อยเดียว
บาท
เมื่อก่อนนี้แพงมากเลยเนี่ย
ค่ะอัปสรสวรรค์ละคะ
สมัยก็ร้อยเอง
100 บาท
ตอนนี้ร้อยหมด
ซื้อไปเลี้ยงได้เลยนะคะสวยๆค่ะ
สวยนะ
ดูค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยมีไม้มาวางจำหน่ายด้วยแล้วก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นโลละ 15 บาทว้าว
ไม่ได้ไปสนามหลวงเลย ไม่ได้ไปสนามหลวงอ่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ว่าจะไปค่ะ
แล้ว
ค่ะอ๋ออาจารย์เคยไปสนามหลวงเคยไปวางจำหน่าย
ขายอยู่ที่สนามหลวง
อ๋อขายอยู่ที่สนามหลวง
เจอเรื่อยเจอเรื่อย อ๋อนั่นร้อยเดียว
นก100
ชินบัญชร
ชินบัญชร
ใหญ่ต้องเป็นสีชมพูนี่เลยนะ มันไม่มีแต่สีดำนี่เลยอ่ะโอ้โหสวยมาก
สวย
ชินบัญชรหายาก
แล้วก็รวยล้นฟ้านี่ก็สวยมาโชว์กระดูก
นี่รวยฟ้านั้นพรหมวิมาน
กระดูกขาว
อันนั้น นั่นเศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านก็สวยนะมันออกดัง
ขอบคุณนะคะค่ะไปกันต่อค่ะผู้ชมค่ะเห็นไหมคะด้านนี้ โอ้โหด้านนี้มีกบ มีกบ แล้วก็มีปลา
ก่อนได้นะคะ
ปลานี่หามาเองใช่ไหมคะ
หามาด้วยรับซื้อของมาด้วย
รับซื้อมาด้วยแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเนี่ยจัดเป็นทำเป็นถุงไว้ถุงละ50 บาท
บาทเลยค่ะ
ถุงละ50 บาท อันนี้ปลาสลิดก็50 บาทเหรอ ว้าว
ก็จุ๊บ
ปลาสลิดอ่ะ50 บาทเดี๋ยวต้องซื้อปลาสลิดอ่ะ50 บาท สดๆค่ะผู้ชมขาเนี่ยเอาไปทอด ยังไม่ตากค่ะปลาสลิดสดค่ะ
ปลาสดค่ะ
เอาปลาสลิดถุงหนึ่งค่ะเอาปลาสลิดไปทอดค่ะผู้ชมค่ะมีทั้งปลานิลแล้วก็ปลาสลิด50 บาท
รวมปลานิลก็ได้
รวมปลานิลอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาสร้อยค่ะ
ปลาสร้อย กระดูกเยอะไหม
ก้างก็ เยอะอยู่ค่ะแต่ก็ไม่เท่า
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ครึ่งโลค่ะครึ่งเกือบ6 ขีดค่ะ
เอาปลานิลดีกว่าเนี่ยเอาปลานิลเนี่ยเอาถุงเนี่ยโอเคได้2 อย่างแล้วค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยซื้อปลาไปทอดกันค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสมุนไพรนะคะสมุนไพร มีว่านชักมดลูกไหมคะ
ว่านชักมดลูกมีเป็นแคปซูลแบบนี้ครับ
กระปุกเท่าไหร่คะ
แคปซูลจะเอ้ยนี่ครับว่านชักมดลูกอันนี้ กระปุกละ70 บาทเองครับ20 บาทครับมาขับแค่ อันนั้นเกาเกลือขาว
อ๋ออันนี้คาวเกลือ
ใช่ว่านชักมดลูกไปเลย
กาวเกลือ เอาไงดีวันนั้นซื้อ สดมา
จริงๆถ้าพวกแคปซูลมันก็คือมันสกัดมาแล้ว
ราคาสูงอยู่นะ 70 บาท สกัดมาแล้ว
เวลาเรากินมันจะ ได้ตัวยามากกว่ากินสดนะ
จริงเหรอ
เวลากินสดมันยังไม่สกัดอะพี่เราก็ต้องกินเนื้อกินหัวมันด้วย
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันสกัดมามันก็คือเอาตัวยาออกมา
นี่ราคา70 บาทเหรอ
ใช่100 เม็ดนะ วันนี้ 25 บาท 20 บาทครับ
100 เมตร 70 บาท เอากระปุกหนึ่งแล้วกันเนาะ
แล้วก็ 50 20อันนี้ก็
ว่านชักมดลูกค่ะ
ถ้าซื้อเป็นห่อก็20ครับอันนี้จะ4 ชั้นนะ
สุภาพสตรีเนี่ยสำหรับสุภาพสตรีนะคะก็จะช่วยบำรุง
อันนี้กันแค่3 จริงอยากได้แบบหลุมไม่หลุมได้คือกันแค่
ร่างกายเกี่ยวกับเลือดลมภายในค่ะผู้ชมคะเนี่ยค่ะ70 บาทเอากระปุกหนึ่ง
3 ชั้นไม่หนาเกินไป
ไปกันต่อค่ะร้านนี้ขายอะไรเนี่ยข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็สาคูปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ดูค่ะกล่องละ20 บาทกล่องใหญ่ๆเลยนะคะผู้ชมค่ะเนี่ยกล่องใหญ่ๆเลย เอาจริงๆนะคนไทยบางท่านหลายๆท่านแต่ไม่ทราบว่าท่านจะดู YouTube หรือเปล่านะคะไม่เคยมาเดินหรอกนะคะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยคนรวยเยอะนะคะท่านก็จะไม่นิยมมาเดินตลาดนัดแบกกับดินแบบนี้ค่ะบางท่านอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีตลาดนัดแบกกับดินแบบนี้ค่ะผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ของกินราคาถูกๆซึ่งปริมาณนะคะเท่ากับขึ้นห้างเนี่ยขึ้นห้างราคาเป็นร้อยนะคะนี่จะมีปลอกหมอนมาวางจำหน่าย
The Hulk อะไรเงี้ย adventure
คนเยอะนะวันนี้เราเดินทางมา ถึงนี่ก็7 โมงเช้า สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย มีทุกอย่างจริงๆเลยค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า gift shop ของใช้เบ็ดเตล็ดต่างๆด้านนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทางบ้านนะเดินข้ามไปฝั่งโน้นค่ะไปข้ามถนนไปฝั่งโน้นไปดู สินค้าด้านโน้นว่าเขาจำหน่ายอะไรกัน มาดูตรงนี้ปลาสวยงาม ด้านนี้มีปลาสวยงาม จำหน่ายมีทั้งอาหารปลาด้วยปลาเงินปลาทองปลาคาร์ฟปลากัดมีปลาทุกชนิดเลยค่ะกุ้งเคฟิชก็มีด้วย กุ้งเคฟิชนี่ตัวเท่าไหร่คะ
30คู่ละ50
คู่ละ50 บาทกุ้งเคฟิชค่ะอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเอ่ยอุ้ยน่ารักจังเลย
ปลา red tail พี่
ว้ายน่ารักจังเลยอ่ะ ดูค่ะมีปลาสวยงามทุกชนิดเลยนะใครชอบเลี้ยงปลามาที่นี่ก็มีให้ซื้อไปเลี้ยงค่ะ ปลาทับทิมก็มี นี่ ยอดเหลียง ยอดเหลียง เป็นผักที่คนใต้นิยมนะคะกำละ10 บาทกำใหญ่ๆกันเลยค่ะ เอาไปแกง เอาไปแกง ด้านนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้านเช่นเดียวกัน ผักพื้นบ้านก็จะมีพริกหอม พริกแมว แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหมกะเพราใบ เพราแดงใบเล็กๆค่ะแล้วก็จะมีหัวปลีมีมะละกอมีตะไคร้มาวางจำหน่ายปูนกินหมากคุณยายก็มีเห็นไหมคะ ตรงนี้จำหน่ายกุ้ง ส่วนตรงนี้ก็มะละกอ มะละกอแตงไทยค่ะ ด้านนี้จะเป็นหมูสด โอ้ด้านนี้จะเป็นปลาหมึกย่างเห็นไหมคะปลาหมึกตัวใหญ่ๆตัวละ60 บาทแล้วก็ไซส์นี้35 บาทแล้วก็จะมี
ดูก่อนจ้า
ไม้ละ10 บาทดูค่ะผู้ชมค่ะน่าทานมากเลย35 บาท ว้าว ว้าว ตรงนี้จะเป็นผลไม้ค่ะผลไม้จะมีองุ่นมีแก้วมังกรแล้วก็จะมีส้ม อีกอย่างนะคะประเทศไทยเรานะหลายประเทศต้องอิจฉาเรานะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยเยอะแยะและก็น่าทานแล้วก็ผลไม้ไทยนี่ขึ้นชื่อเลยนะคะที่ต่างชาติให้ความนิยมส่วนร้านนี้ค่ะร้านนี้จำหน่าย ไม้ต้นไม้ประดับสวยงาม ว้าว
อ่า วันละครั้งค่ะ จะเช้าหรือเย็นก็ได้
อันนี้จะเป็นอโกนิมาอโกนิมาเป็นไม้ที่มีชื่อ
มาไม่ต้องแสงมากค่ะ เอาลำไรลำไร
ทุกชนิดเลยนะคะมีรับเงิน มีอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้สโนว์ดรอปเป็นตระกูลดิฟเฟนบาเกีย
สโนคอฟสโนดอฟเหรอคะ อ๋อ
ถ้าอโกนิมานู้นนะ
อุ้ยดูพี่ราคาอ๋อ
ราคาน่ารักค่ะต้นละ20 บาท
อ๋ออ๋อด้านนี้ไม่ใช่ตระกูลอโกนิมาเหรอคะ
ฮะ อโกนิมานั้น
อโกนิมาอยู่ด้านนู้นใช่ไหมคะ
อันนี้ดิฟเฟนบาเกีย
อ๋อนี่เขาก็มีชื่อเหมือนอโกนิมาใช่ไหมคะมีชื่อทุกต้นเช่นเดียวกันนะ
ฮะมี ทุกต้นแล้วครับ
ว้าวดูค่ะดูอุ้ยเราต้องศึกษาอีกเยอะค่ะผู้ชมค่ะอันนี้เป็นอโกนิมา อุ้ยทุกต้น20 บาทราคาเบามากเลยและส่วนเฟื่องฟ้า35 บาทค่ะอันนี้เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้เหรอคะ
ครับครับครับอันนี้ละลายช้า
อันนี้ละลายช้า30 บาท
สามเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
นี่นะคะ
นะถ้าอันนั้น15 วันใส่ครั้ง
อันนี้
อ๋ออันนี้คือออสโมโคสใช่ไหมคะ
ฮะออสโมโค
แล้วอันนี้เหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม
อันนั้นคนละอย่างอันนั้นเร่งดอกเร่งผล
อันนี้เร่งดอกเร่งผลนะคะ
ครับครับครับ
อ๋ออันนี้เราละลายช้า แล้วสีชมพูนี่เป็นหิน
ฮะเป็นหินนะเป็น
ถุงละ10 บาทค่ะเหมือนกับว่าหินภูเขาไฟแล้วก็ไปทำให้เขามีสีสีค่ะถ้าสีพื้นๆจะเป็นแบบนี้ค่ะหินภูเขาไฟค่ะ10 บาท ว้าว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปลา ว้ายปลาทำมาจัดโอ้ยแล้วมีปลาเงินปลาทองปลาจัดเป็นถุงๆเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเลือกเลยเลือกในถุงเลยค่ะไม่ต้องมานั่งตักใส่ถุงค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย35 บาท40 บาท ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆก็มีว้าวน่ารักจังเลยส่วนด้านนี้จำหน่ายผ้าปูโต๊ะค่ะ
ซื้อไปเยอะๆเด็กมันชอบ
นี่เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีหมอน
ร้านนี้เลี้ยงไม่ต้องกลัวไม่มีตังค์หรอก อ้วนอย่างเดียว
ผ้าปูโต๊ะผ้าบางผ้าปูรีดอะไรอย่างเงี้ยมี เนี่ย ผ้าบางๆ นะคะ นี่สามารถเอาไปตัดเสื้อได้เลยนะเนี่ย มาคัดเลือกเนี่ย อันนี้ช่างเป็นกิโลหรือว่าเป็นชิ้นคะ
ชิ้นครับ
เป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นค่ะผู้ชมค่ะแล้วด้านนู้นก็จะเป็นผ้าม่าน เนี่ยเอาไปตัดได้เลยนะเอาไปตัดเป็นเสื้อได้เลยค่ะมาคัดเลือกกันไปแล้วก็เป็นผ้าปู สุดยอด ด้านนี้จะเป็นต้มแซ่บเครื่องในหมูใช่ไหมคะ
หมูพี่ทำสะอาดครับผม
อันนี้เป็นต้มแซ่บ
หมูทำสะอาดพี่
ถุงละ 30 บาทถูกมากเลย
30 50
มี30กับ50ใช่ไหมคะ
ทำสะอาดครับพี่ไม่มีกลิ่นครับ
อ๋อ
ตักใหม่ได้เลยปรุงใหม่ได้เลยครับพี่
โอ้โห โอเค โอเคเอาถุงหนึ่งค่ะเอา30 บาทค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับผม สักครู่นะครับ ต่อจากพี่
ตักใหม่นะ
ตักใหม่ร้อนๆพี่
ใหม่ร้อนๆเปื่อยดีไหมคะเนี่ย
เปิดดีตุ๋นเต้าถ่านมานะพี่
อ๋อ30 บาท ว้าวได้เยอะมากเลยตักดูค่ะถุงเบิ่มเลย30 บาท
ให้ปกติอยู่แล้วถึงนี้
<laughs> มากันนะคะเนี่ยตลาดนัดแบกกับดินค่ะอยู่ตรงข้ามวัดไร่ขิงค่ะ นัดมีทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์ครับนัดใหญ่วันอาทิตย์แต่นัดเล็กฝั่งนู้นเขามี3
ทุก
วัน
ฝั่งนี้ทุกวันอาทิตย์นะคะใครอยู่ใกล้มาเดินกันได้นะคะ ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงค่ะ ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะจุดนี้ค่ะ
โอเค
ถ้าท่านใดอยู่ใกล้นะบอกเลยว่าถ้าคุณมานะได้ครบหมดเลยค่ะอยากทานอะไร แล้ว ผักสดๆจากสวนแล้วก็สินค้ามีทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะคะเดินข้าม
ขอบคุณมากครับแต่น่าเชิญใหม่ครับพี่
ค่ะ พ่อค้าใจดีด้วยมาอุดหนุนกันค่ะดูค่ะถุงเบอเริ่มเลยค่ะ30 บาท
แค่30
อยู่ใกล้ๆร้านน้ำอยู่ล็อกที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่15โซนเอล็อก15
ล็อกที่ 15ล็อกที่15นะคะล็อกช่องเดิน1
โซนเอ
2 3ล็อกที่4ค่ะช่องเดินล็อกที่
ทำร้านขายผ้า
4 นะคะตรงข้ามกับนี่จิ๊บช็อปตรงนี้ค่ะมากันค่ะผู้ชมค่ะมาอุดหนุนกัน
ขอบคุณมากครับพี่สาว
เยอะมากเลย30 บาท ได้อีกแล้ว นี่เป็นอะไรคะอ๋อผัดหมี่กระเฉดกุ้งสดเห็นมีผัดนึกว่าเห็นมีผักกระเฉดนึกว่าเป็นแกงส้มเห็นไหมคะ ผัดหมี่กุ้งสดแบบนี้ค่ะอยู่ใกล้ๆกันนะกับร้านที่เราซื้อข้างในค่ะ นี่ขนมขม ได้ปลาสด ได้ต้มแซ่บ ว้าว ดูผักหวานค่ะกำละ10 บาท ผักหวานป่าค่ะ ผักหวานป่าดูค่ะผู้ชมค่ะกำละ10 บาท แล้วก็มียอดมะกอก แล้วก็มีพริก ว้าว ดูค่ะ ยอดเหลียงยอดมะกอกกำละ10 บาทเท่านั้น เห็นไหมคะ อย่างที่เราบอกผักสดๆจากสวน อันนี้เป็นแกงถุง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้เป็นผักจากตลาดนะคะ เป็นผักจากตลาด รับจากตลาดมาแล้วก็มากรอกๆแพ็คๆใส่ถุงแบบนี้ค่ะ 3 อย่าง 50 เลือกได้เลยนะคะ 3 อย่าง 50 เนี่ย 3 อย่างคุณจะเอาอะไรก็ได้ค่ะคละๆกันไปค่ะ 3 อย่าง 50 บาท และส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้น 20 บาท 30 บาท หน้าร้อนนะ หน้าร้อนเนี่ยมะนาวค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะผู้ชมค่ะ ว้าว แคแดงถุงละ10 บาท ดอกแคนะเนี่ย ทานได้ปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะ ดอกแคเนี่ยถุงละ10 บาท แคสีแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้าน นี่เห็นไหมกะเพราแดงก็มี เห็นไหมคะ แคแดง แคแดงเนี่ยปลูกทานได้แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้โอ้ยสุดยอดค่ะ สุดยอด สดจากสวนจากไร่ค่ะผู้ชมค่ะตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นปลาแห้ง ปลาแดดเดียวชนิดต่างๆ อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อน เนี่ย เป็นปลาแดดเดียว
แดดเดียว
สลิดปลาสลิดปลาสลิด แต่ปลาเนี่ยไม่ได้อย่างคือเขาจะเรียกแมลงวัน ดูค่ะ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย โอ้คนเยอะค่ะ คนเยอะ มากันค่ะ ตลาดนัดแบกดิน ทุกวันอาทิตย์นะ มีนัดที่นี่ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ตี 4ค่ะ เริ่มวางจำหน่ายกันตั้งแต่ตี 4จนถึง 11 โมงเช้าค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่หนี ตลาดก็ไม่วาย เอางี้ดีกว่า <laughs> 11 โมงขายกันกี่ชั่วโมงคะ 5 6 7 8 9 10 11 7 ชั่วโมงค่ะ ขายกัน 7 ชั่วโมงเลยค่ะผู้ชมค่ะ โอ้สตรอเบอรี่ครึ่งกิโล 60 บาท 1 กิโล 120 ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ กิโลละ 120 บาท ด้านนี้ก็จะเป็นส้มแล้วก็ องุ่นเขียว องุ่นอุ้ยองุ่นก็น่าทานค่ะ องุ่นลูกเรียวๆแบบนี้นะหวานเลยนะหวานเจี๊ยบเลยกิโลละ90 บาท ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไก่อบ ไก่อบ ไก่ อู้ ร้านนี้น้ำพริกค่ะน้ำพริก พริกกุ้งเสียบ น้ำพริกแคบหมู
กลับมาสิกันเลยจ้ะแม่เรามากัน
อันนี้โอ้มีแมงดาเห็นไหมคะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกมีครบ น่าทานมาก แล้วก็จะมีอ๋อ มีหอย มีหอยดองด้วยยำเสร็จเรียบร้อยก็มีค่ะเนี่ยจัดเป็นชุดๆเป็นถุงๆส่วนตรงนี้ค่ะ
3 กรัม 50กันเลยจ้าดูกันได้เลยจ้า
นี้ 3 กรัม 50 บาทหน่อไม้ฝรั่งค่ะผู้ชมค่ะหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็เช่นเดียวกันนะนี่จากสวนมาเองค่ะจากสวนมาเอง
ใหม่ สดๆเลยจ้า
ใหม่สดจากสวนนี่เห็นไหมคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะย่านนี้นะพื้นที่การเกษตรเยอะเยอะแล้วก็
20กันเลยจ้า
คุณลุงคุณป้ารุ่นเก่าๆก็ยังทำการเกษตรกันอยู่มีสวนผักสวนผลไม้เยอะมากเลยนะแถวนี้อำเภอสามพรานอำเภอสามพรานอำเภอนครชัยศรีของจังหวัดนครปฐมพื้นที่การเกษตรยังมีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็จะมีปลูกผักผลไม้ชนิดต่างๆส่งตลาดใหญ่ๆส่งตลาดใหญ่ๆจนถึงส่งออก ต่างประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะส้มโอบอกเลยนะว่าส้มโอค่ะ ส้มโอส้มโอนครชัยศรี เกรด A ไทยเราไม่ค่อยได้ทานนะยกเว้นขึ้นห้างค่ะ ยกเว้นขึ้นห้างเนี่ย อันนี้จำหน่ายเป็นลูกหรือว่าเป็นกิโลคะ เป็นลูกลูกละ70 บาทค่ะนี่ค่ะ อันนี้จากสวนมาเองใช่ไหมคะจากสวนมาเองค่ะผู้ชมค่ะสามพรานนครชัยศรีอยู่ใกล้กันนะก็จะมีส้มโอมีหมากคุณยายด้วยเห็นไหมคะมีหมากเนี่ยจะสดจากสวนนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห ถั่วสดๆมากอ่ะ โอ้โห ดูค่ะดูแล้วก็ผักบุ้งแบบนี้อย่างที่เราบอกเนี่ยแถวเนี้ยทำการเกษตรเยอะนะคะปลูกกันเยอะมากเลยผักบุ้งอันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้ง ผักบุ้งอะไรคะผักบุ้งน้ำผักบุ้งยอดใหญ่ที่ไปใส่เย็นตาโฟเนาะอ๋อนี่ค่ะเนี่ยย่านนี้ปลูกกันเยอะนะคะริมแม่น้ำปลูกกันเยอะเลย สดๆจากสวนค่ะ มีกล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือนางเห็นไหมคะเนี่ยไม่ต้องเติมแต่งอะไรมากมายแบบบ้านๆแบบบ้านๆเห็นไหมคะหม่อมแหม่มนิดนึงแต่ว่าหวานอร่อย ดูค่ะดู โอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยตรงนี้จะเป็นขนุนร้านนี้ขนมหวานค่ะขนมหวาน มีกุ้งแม่น้ำด้วย กุ้งข้ามกาแม่น้ำ
ไม่ใช่แล้วสั่งลงได้
กุ้งนิ่มโล 100 บาท
4-5 ตัวลง ได้เลยพี่
กุ้งนิ่มค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยกุ้งนิ่ม
ในจากกุ้งภาพ
กุ้งนิ่มน่าทานจังเลยอะ
เนี่ยมีแต่เนื้อพี่เปลือกบางๆ
โลนึง 100 บาทเปลือกบาง
ครึ่งร้อยเดียว ลงได้หลายตัวลงได้หลายตัวจ้ะ
อ๋อครึ่งกิโลครึ่งกิโล100 บาทค่ะ
ตัว โลร้อยจ้ะ กุ้งนิ่มพี่ดูนะจ๊ะอันนี้เหมือนกันจากตัวละร้อย
ตอนแรกแลนเข้าใจว่ากิโลละ100 ครึ่งกิโล กิโลละ200 บาทค่ะ กุ้งนิ่ม
สดพี่ตัวเดียว
อันนี้คนมุงอะไร อ๋อ ร้านหมู ร้านหมูสดค่ะ มุงร้านหมูสดดูค่ะผู้ชมคะ เนี่ย วันนี้พาผู้ชมทางบ้านมาเดินตลาดนัดแบกกระดินนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ จุดนี้ค่ะ ตรงนี้มีกบย่างเห็นไหมคะ กบย่างแล้วก็ปลาดุกย่างค่ะ ร้านนี้จะเป็นแกงค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ กับคลิปต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเดินตลาดที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ